เราอยู่ที่ไหนนะ ปิ่นฟ้าฟาร์ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอร์โอ้ เฮ้ยแอร์ระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย
มันจะมาเล่น
Please subscribe and press the bell icon.
เราอยู่ที่ไหนนะ ปิ่นฟ้าฟาร์ม อะไร เห็นแล้วลูก นี่ไง โอ้โหกระต่ายเต็มเลยอ่ะ
ข้ามไปเกาะกระต่ายนี่ไงแฮจะต้องเดินตรงไม้ไผ่เนี่ยไปไหวไหม
ไม้ไผ่ตรงนั้น
เอาป้าชี้ให้แฮหน่อย
นี่ไง
ไม้ไผ่ข้างหน้าเนี้ยแฮไปไหวไหม
อยู่ในบ้านนี่ไง
แฮจะต้องเดินข้ามจากตรงเนี้ยไปไม้ไผ่ถึงจะไปเกาะกระต่ายถึงอะ ไหวเหรอ อ่ะลุย <laughs> แล้วปากยังเลอะข้าวโพดอยู่เลยอะ
ไม่ได้หรอกแฮ
เราปีนไปชมวิวข้างบนก่อนไหม ถ้าแฮไหวไหมขึ้นไปชมวิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอร์โอ้ ไม่เป็นไรลูก
มาว่าเราไม่ชมวิวดีกว่า
เฮ้ยแอร์ระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย
มันจะมาเล่นด้วยลูกมันจะมาเล่นด้วยลูกไม่เป็นไรมันจะมาเล่นด้วย
ไม่เป็นไรมาไม่ลองไม่ลอง มันแค่จะเล่นกับแฮ
ไม่มีอะไรเลยมันจะมาเล่นเฉยๆ
เอาไปกับป๊าไปป๊าถือร่มนี้มันก็จะไปแล้ว
มันกลัวเราลูกมันกลัวเรามันกลัวเราลูกไม่มีอะไร
ไม่ต้องกลัวเลย มันแค่เจอมันร่มป๊ามันก็จะโอ้โหกลัวตกใจหนักแล้ว เดินมาทางนี้เราจะไปข้ามไปดูสัตว์
อุ้ยป้าหัวมันนะเอ้ยหัวมันเอ้ยอะ
เฮ้ยทำไมหัวมันเป็นงั้นน่ะ
หัวมัน
พันมันเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นพันเขาแหละแต่ว่าแบบอีขนลุกอะเห็นหัวมันอะ มีช่องให้เสียสละ
มานั่นนกอะ
อาหารกระต่ายแก้วละ20 หยอดใส่ตู้ได้เลยแต่มันหมด
เอ้ยกระต่าย
มันกินไหมเฮ้ยมันกินอ่ะ
ชื้นชื้น เฮ้ยมันหนีแย่งกันอะ
ได้
ไหนแพนจะพาไปดูตัวไหนตัวนี้เหรอ
ดูนูนไกลมาก
ช่อแฮชอบตัวนี้เหรอคะ
ไปดู
ตัวนี้เหรอคะชอบไหมคะ
มันมีแกะเต็มเลย
ฮะมีอะไรมีเกล็ดเหรอ มีเกล็ดที่หัวมันเหรอลูกเป็นพันธุ์ของมันค่ะ แต่ก็มันจุ๋ยๆหน่อยเนาะ
ไม่สวย ตัวนี้พันรูปสวย
เอ้ยตัวนี้ก็หน้าตาประหลาดประหลาดไม่คุ้นเลย
อะไรเหรอ
หัวจับแผล
ไก่มันวิ่ง
เฮ้ยไก่ญี่ปุ่น
อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเลยตัวจิ๋วจิ๋ว
เฮ้ยดูนี่ไก่ญี่ปุ่น
เหมือนมาสวนสัตว์เลยอะห่านก็เป็นสัตว์ที่สวยนะป๊า
อุ้ยลูกแม่มา ลูกมันบินมาถึงตรงนี้ได้ไง
อ๋อใช่ก็ที่หม่ามาบอกไก่มันบินได้นิดหน่อยไม่ค่อยสูงยังพอไหว คุยหาอาหาร แม่มันคุยหาอาหารมีลูกเจี๊ยบน้อยๆไปไหนแล้วลูกเจี๊ยบไปไหนเดินอยู่นี่เลยในรางเห็นรางไหมเห็นรางไหมลูก
หัวจะให้เซ็ต
เคเข้าไปในรางลูก เห็นรางมันไหมไม่ใช่เทใส่อย่างนั้นสิคะ เทเข้าไปในตรงรางไม้ไผ่อะลูกที่ให้อาหารเห็นไหม เห็นไหมลูกที่ให้อาหารอะลูก
ดูไก่ดูฟูน่ากลัวไป
มันก็กินอาหารของมันอยู่ลูก
แฮมา มาดูใกล้ๆไหม
มาดูมา
นี่ไงมาดูใกล้ๆนี่ไง เออ มา
อ๋อน่ารักจังเลยตัวลูกใช่ไหมคะ ว้ายว้ายนี่ไงนี่ไงนี่ไงดูซิมันออกมาได้เหรอ ออกมาได้เหรอน่ะ <laughs> ไอตัวนี้นี่มันแสบ
Please subscribe and press the bell icon.